ประจักษ์ชัยเคลื่อนไหวอีกครั้ง สื่อถึงใคร ลั่น คนบางคนมีแต่เรื่องแต่ราว เรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องเป็นราวที่หลายๆคนให้ความสนใจอยู่มาก สำหรับกรณีที่คนใกล้ชิดของนักร้องลูกทุ่งสาวอาม ชุติมา ตัดสินใจโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยได้ระบุว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนักร้องสาวอีกแล้ว พร้อมทั้งขอไม่บอกสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมถึงตัดสัมพันธ์การทำงานกับอาม ขณะเดียวกัน อามก็ยังรับงานแสดงคอนเสิร์ตตามปกติ ผ่านทีมงานชุดใหม่ล่าสุดนี้ ประจักษ์ชัย ไหทองคำ เจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ด ที่เคยตกเป็นประเด็นร้อนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงกับสาวอาม ชุติมา ก็มีความเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยได้โพสต์ภาพที่ตนเองทานส้มตำอยู่กับกลุ่มเพื่อน พร้อมข้อความว่าวาสนาคนเฮาแข่งกันบ่มีได้ บางคนดังมาก็ได้เล่นหนังเป็นเรื่องเป็นราว เป็นพรีเซนเตอร์เป็นเรื่องเป็นราว แต่บางคนก็มีแต่เรื่องมีแต่ราวส่วนบางคนก็กินแต่อาหารแบบลาวๆ มักไผมักมันคือว่า งานนี้ก็เลยถูกชาวเน็ตเชื่อมโยงว่า สื่อถึงนักร้องสาวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่เป็นแน่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ